สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วกับจ๊ะ กัลยาจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งพิธีเลี้ยงผีของบ้านนาคูณ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นกำลังสิเริ่มเฮ็ดพิธีแล้วจ้า
ยกใส่หัวแล้วก็เอาน้ำเพิ่น
จ๊ะกะเพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อพิธีแบบนี้ มันเป็นประเพณีบ้านไผบ้านมันเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังแต่งขันห้าขันหยัง แล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิมีการฟ้อนเด้อค่ะ ฟ้อนเลี้ยงผีเลี้ยงหยังเพิ่น เป็นประเพณีบ้านเพิ่น ประเพณีดั้งเดิมของบ้านนาคูณ
เล่นน้ำมูยางขนาด
อันพ่อกับแม่ตนอยู่หน้าผมบอก
อยู่บ้าน
โอ้ มื้อนี้หันอันแนวแต่งแนวหาเครื่องหลายขนาด
ฮ้านบูชาเพิ่น ตกแต่งประดับประดาด้วยดอกจำปี ดอกจำปา ข้างในเพิ่นก็สิเป็นขันบักเบน ขันห้า ผลไม้ ของบูชา ของถวาย ลูกหลานขออนุญาตถ่ายในอยเด้อค่ะ จักหน่อยเพิ่นก็สิมีการละเล่นการรำ ม่วนๆ ไปหมดมื้อล่ะค่ะ มื้อนี้บุญเขาเจ้าหมดมื้อ
ผู้เดียวผู้เราผู้มาผู้เราอยู่เร็วๆ แน่ เราพาเอาเงิน
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมายังหมดอยู่ไปเอา
โรงเรียนหันเลิกเร็วอยู่เมื่อวาน
เอามาจากบ้าน
เอาเดี๋ยวมาแม่อุ้ย
แล้วก็จะผัดสอง
เพิ่นกำลังแต่งเครื่องอั่น บูชา
ใส่เบิดแล้ว
นี่นะนี่นะนี่นะดอกอะไร
เอามาดิเอามาที่พันแต่งให้
ยายบ้านก็ลงบอก
เดี๋ยวยังพบพ้อกันอีกต่อไปค่ะ EP ต่อไปค่ะ ช่วงเพิ่นนั่นลำ สวัสดีค่ะ